สวัสดีนะครับผมเหล่าเทรนเนอร์นะครับผมทุกท่านนะอ่าก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะมาตามล่าหาโปเกมอนกันอีกเช่นเคยครับผม อ่าแต่วันนี้เราจะอยู่กันในเกม MEGA AWAKEN นะครับผมมาเรามาดูดีกว่าครับผมเกมนี้จะ มีการระบบเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็นี่สำหรับ วี ไอ พี เก้าเราจะได้เจ้าตัวเอนเต้นะ อันดับแรกก่อนเลยขึ้นมาก็จะมีมิวทูนะครับผมอ่ะ นี่นี่ครับผมตัวหน้าตัวเกมจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับผมและเราก็ เราก็จะรออะไรเราก็ไปดูโปเกมอนของเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับในการจับนะอ่าโปเกมอนในเกมนี้ก็ สำหรับตัวเกมเพิ่งจะเปิดนะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมอ่ะ แล้วก็ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมอ่ะหน้าตากาชาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเราจะมานี่การถอนบัตรนะครับผมสำหรับเกมนี้นะอ่ะ ผมก็ได้เตรียมไปแล้วนะครับผม สองหมื่น เพชรนะ สองหมื่น เพชรกับบัตรอีกประมาณหนึ่งร้อยใบนะครับผมอ่ะเราจะมาดูนะครับผมก็สำหรับตัวอย่างของโปเกมอนในเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม จริงๆไม่ได้มีแค่นี้ครับผมมีเยอะกว่านี้นะก็สำหรับตัวละครของเกมนี้ก็จะมีนี่ครับตอนนี้จะมีอ่าประเภท Attack ก็คือโจมตีนะครับ Defense ก็ป้องกันหรือแทงนั่นเองครับผมแล้วก็เทคนิคนะครับตัวที่ใช้ skill นะ ตัวเสริมนะครับผมอ่ะ และก็ นี่ครับผมอ่ะเราจะมาตามหาโปเกมอนกันกับตัวหนึ่งร้อยใบเรามาดูนะครับสำหรับเกมนี้นะ ว่ากาชาจะ rate ประมาณไหนเราจะสุ่มสิบครั้งแรกครับผมสิบครั้งแรกแล้วจังหวะนี้ แล้วยังไงเปิดสิบครั้งแรกตัวที่ออกมาก็คือแล้วก็ โอ้โหเป็นเกราดอสนะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้จริงๆผมมีแล้วนะ ก็สิบครั้งแรกเราจะได้เจ้าตัวเกราดอสมา เออผมลืมบอกไปสำหรับเกมนี้จะมีโปเกมอนนะคล้ายน่าจะมีโปเกมอน shiny หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะผมเห็นคนในเซิร์ฟก็มีนะครับเกราดอสตัวสีแดงนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็และเราจะมาดูนะแล้วก็ครั้งที่สองฮะสำหรับครั้งที่ยี่สิบเราก็จัดไป จัดไปแล้วตัวที่ออกมาก็คือเฮ้ยแม่เป็นระดับ A นะครับผมสำหรับเจ้าตัวอาร์บ็อกนะครับผมเป็นเจ้างูนะ อ่าแล้วก็ไปครับผม ก็นี่ครับผมสิบครั้งมันก็จะการันตีนะ ประเภทสามดาวหรือว่าสี่ดาวนะครับผมระดับ A หรือว่า ถ้าสี่ดาวก็จะเป็นระดับ S นะครับผมสำหรับเกมนี้น่าจะมี ตัวระดับ S หรือว่า S บวกอะไรอย่างนี้นะครับผมผมว่านะ เออสำหรับเกมนี้มีโปเกเด็กป่าวะ อ่า ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมสำหรับเกมนี้ นี่อ๋อนี่ครับผมสำหรับตัวละครจะมีเพียบมากมายนะอ่า ใช่ผมเยอะ ผมบอกเลยมาเรามาลุยกันต่อ ครั้งที่เท่าไหร่ละสามสิบนะสามสิบ เรามาลุยกันต่อว่า ตัวละครที่ออกมานั้นก็คือก็คือ ก็เป็น ระดับ S หรือเปล่า จังหวะนี้จะเป็นเจ้าตัวปิกาจูนะครับผมก็จะเป็นระดับ A บวกนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าเรามีแล้วมันก็จะได้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วแล้วครั้งที่ สี่สิบ แล้วก็จังหวะนี้แล้วก็ยังไงครับ จังหวะนี้จะเกลือหรือยังไงหรือไม่ เกลือครับผม อ่าก็จะเป็นมิวอโรนะครับผมอ่าเฮ้ยตัวโปเกมอน shiny หรือเปล่าวะ เฮ้ยแล้วยังไงใช่หรือเปล่า ผมไม่ทราบนะอันนี้ โอ้ไม่ใช่ครับผม แล้วก็ ครั้งที่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ วะ จำไม่ได้ละน่าจะ ห้าสิบ แล้วยังไงเปิดเข้าไป S หรือเปล่าเฮ้ยอ๋อเปิดใช้ combo นะครับผมน่าจะได้โปเกมอนใหม่นะ สำหรับตัวนี้นะครับผมโอ้โห ก็จะเป็นระดับ A นะครับผม ระดับ S ยังไม่แตกนะอ่าระดับ S ยังไม่แตกแล้ว ครั้งที่ ห้าสิบเฮ้ยครั้งที่ หกสิบ จังหวะนี้ยังไงเปิดไป เปิดไป เปิดไปแล้วก็ระดับ S หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห มันต้องได้ ระดับ A โอ้โหจริงๆครับผม เราต้องออกก่อนนะเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรดีกว่าครับผมแล้วแล้วจังหวะนี้เราก็ ก็ยังไง ยังไงชึบ S หรือเปล่าโอ้โห ไม่ได้ครับผม ไม่ได้นะเราจะไปครั้งที่แปดสิบหรือเปล่าน่าจะเป็นโปเกมอนใหม่ครับเพราะพลังเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ เฮ้ยระดับ S มาแล้วครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะอ่า มาแล้วครับผมสำหรับระดับ S ตัวที่สองนะ เจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ ประเภทไหนเอ่ยนี่ก็จะมีประเภทได้บอกนะเอาตัวนี้จะเป็นตัวเทคนิคนะนี่ครับผมตัวเทคนิค โอเคครับผม แล้วเราจะมาลุยกันต่อที่ ที่ยี่สิบครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นตัวใหม่กับพลังเพิ่มขึ้นมาสารอย่างนี้และตัวละครที่ได้ก็คือ อือหือระดับ A ครับผมโอนิกนะสำหรับเจ้าตัวนี้ครับผมสำหรับงูหินนะครับผมอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเราก็ถือว่าเปิดโปเกเด็กไปเรื่อยนะแล้วเรามาดูกันครับสิบครั้งสุดท้ายนะจังหวะนี้แล้วก็เปิดเข้าไปครับผม เปิดเข้าไปแล้วก็อือหือ ระดับ A อีกแล้วอะไรวะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะอ่ะเราจะมาลองใช้เพชรสุ่มนะครับว่าใช้เพชรสุ่มนะสิบครั้งจะเสียเท่าไหร่ สองพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับผมมาเรามาดูกันสิบครั้งสุดท้ายนะส่วนเพชรที่เหลือเดี๋ยวผมจะเก็บไว้จัดกิจกรรมต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับผม แล้วก็ตัวที่ออกมา ก็จะเป็นเจ้าตัวเป็ดนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเกมกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะ ผมจะลองเล่นให้คุณผู้ชมดูนะจริงๆตัวละครนั้นมีมากนะครับผมสำหรับนะในกิจกรรมนะสำหรับเปิดเซิร์ฟใหม่ๆนะ นี่ครับผมตัวละตัวละครเยอะนะสำหรับเกมนี้นะไม่ใช่แค่สุ่มกาชาอย่างเดียวนะ เราจะมีตัวละครใหม่นะนี่ครับผมสำหรับแบบระบบที่ว่าเลื่อนนะนี่ครับผมเริ่มแรกนะที่เราเล่นนะนี่ตัวละครจะมีแจกของมากมายนะ นี่ครับผมสำหรับการจัดอันดับนี่ ผมก็อยู่แบบอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะแบบงงๆนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูในเกมกัน ระบบตัวเกมนะผมจะลองเล่นให้คุณผู้ชมดูสักด่านหนึ่งนะครับผม อ่าดวลเลยแล้วกันอ๋อเดี๋ยวผมขอลองปั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูเทคนิคการปั้นโปเกมอนของผมนะ ปั้นตรงไหนวะ นี่ครับตรงนี้ครับรูปแบบนะครับผมอ่ะ เราจะใส่ตัวระดับเอ่อ เราจะใส่ตัวระดับ S เข้าไป มันใส่ยังไงวะเนี่ย นี่ครับผมอย่างนี้นะปึ๊บใช่ปะวะ มันจัดทีมยังไงวะ อย่างนี้ก่อนนะแล้วสมมุติถ้าเราจะเอาเอ่อ เจ้าตัวเป็ดออกล่ะอ๋อกดตรงนี้ครับผมแทนที่นะนี่ครับผมแล้วเราจะเอาตัวโปเกมอนระดับตัวอื่นใส่เข้าไปได้นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะ ก็อันนี้ออกไปครับผมสองดาวออกไปนะลิซาดอนนะ ลิซาดอนออกไปเราก็จะต้องหาตัวแบบทดแทนนะครับผมตัวที่ประมาณสามดาวอะไรประมาณนี้ ใส่ตัวเป็ดเหมือนเดิมป่าวะ ไม่ครับผม อ่า ใส่เจ้าตัวอโลนมิวแล้วกัน นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูในเกมกันนะครับผมอ่ะ ก็ เรามาดูกันนะครับผมในเกมจะเป็นยังไง นี่ครับผมมาแล้ว แล้วก็คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อีกหรือว่าเกมไหนอีกก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะเยอะๆเลยนะครับผมมา ก็สำหรับวันนี้เราจะมาจากกันด้วยตัวเกมประมาณนี้ครับนี่ครับผมเรามาดูนะเอฟเฟกต์ของเกมนี้จะเป็นยังไงกัน แล้ว ซัดไป นี่ครับผมประมาณนี้เลยมันจะเป็น combo นะผม นี่ครับผมอ่า นี่ครับผมผ่านด่านอย่างรวดเร็วเลยนะ มันมีระบบ auto ครับผมนี่ครับผมไปครับเป็น combo นะ เราสามารถเล่นมือก็ได้นะครับผมนะมันจะมี perfect นะครับผมนี่เป็นไงครับผมนี่ครับผม combo นะอ่าจะแรงครับผมถ้าเรากด combo ติดนะ และเรามาดูนะผมเจอกับบอสนะผมนี่ครับมา ของเราก็มีนะเจอกันหน่อยครับตัวไหนจะแรงกว่ากันปิกาจูซัดไปคิโรดอสซัดไปมิวซัดกลับไปแล้วครับผม ตะกแตนจัดไปมังกรตบไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้อือหือไม่แตกครับผมแม่ combo หนึ่งชุดไม่แตกแล้วเขาก็ ulti กลับมามาดูเอฟเฟกต์ ulti นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะ และทีมเรายังไม่ได้ ulti เลยแต่ผมแตกมาหนึ่งแล้วดูปิกาจูก็ใช้สายฟ้าหนึ่งล้านโวลต์เข้าไปจังหวะนี้ช็อตเข้าไปเกือบตายครับผมจังหวะนี้แล้วก็จัดการไปหนึ่งทีก็เรียบร้อยครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมโอ้ไม่ได้สามดาววะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ